เคยให้น้องทานวิตามินกินเก่งค่ะ กินแล้วกินเก่งมากกอไก่นะคะ 38 ล้านตัวอร่อยหอมกินง่ายยามิโอนะคะก็เลิศเกินนะคะนี่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะเนาะ lamoonbaby นะคะเนาะน้องคนนี้เลยโอ้โหจะต้องบอกเลยว่าลูกกินข้าวยากนี่ได้วิตามินรวมนะคะ แล้วก็ไลซีนกินเก่งนะคะของพี่นะคะเนาะวิตามินกินเก่งตัวนี้เข้าไปนะคะ บอกเลยว่ากินข้าวยากก็ยากเถอะนะคะเนาะลองเจอฉันก่อน <laughs> แต่ผลลัพธ์ของการกินขึ้นกับแต่ละบุคคลนะคะ บอกก่อนเลย แต่ว่าหลาย ๆ บ้านหลาย ๆ คนนะคะ ที่ให้น้องทานนะคะ ต่างตอบมาเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหแม่เลิศเกิน กินข้าวดีกินข้าวเก่งนะคะเนาะประทับใจนะคะ ก็อีกเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้ลูกของเราได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เด็ก ๆ ก็ป่วยกันเยอะเกินนะคะ คุณแม่ค่ะทั้งโควิด RSV ไข้หวัดใหญ่มาเต็มมือเท้าปากก็ตามขบวนกันมาตับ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 เลยนะคะเนาะอันนี้นะคะ คุณแม่หลาย ๆ คนนะคะ ก็จะให้น้องนะคะกินนะคะ วิตามินเห็ดนะคะเนาะ ของละมุนไวต้านะคะ ด้วยมีนะคะเบต้ากลูแคนวิตามินซีเอลเดอร์เบอรี่นะคะเนาะโอเสริมภูมิจึ้งนะคะเนาะดังนั้นก็คือว่ามองหาไปอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกได้ลูก1 ปีขึ้นไปทานได้ ผลลัพธ์ของการทานขึ้นกับแต่ละบุคคลนะคะ ทุกคนค่ะนะ